หอพัก B2 วันที่หนึ่ง ผมเป็นนักศึกษาปีหนึ่งในมหาลัยต่างจังหวัดตอนบนของประเทศไทย ที่นี่ไม่ใช่จังหวัดบ้านเกิดของผม แต่ก็นะ สอบที่ไหนก็ต้องเรียนที่นั่น หากอยากจบให้ทันเพื่อน และมหาลัยก็บังคับให้นักศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนอยู่หอในด้วยสิ จะเลือกอะไรมากก็ไม่ได้ ก็ต้องอยู่ไป ได้ห้องไหนก็ต้องอยู่ห้องนั้น และนี่คือวันแรกที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ที่หอพัก B2 ของบางส่วนของผมยังมาไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าคนขับไปวนรถอยู่ที่ไหน ของถึงได้มาส่งช้าขนาดนี้ ถึงห้องแล้วนะครับแม่ ไม่ติดขัดตรงไหนใช่ไหมลูก ด้วยความเป็นห่วงที่แม่เป็นห่วงผม ตอนแรกผมก็คิดว่าแม่ห่วงผมเกินไปหรือเปล่า แต่ดูจากสภาพห้องซอมซ่อนี้แล้ว การที่แม่เป็นห่วง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีละมั้ง ครับ นั่งรถมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ติดปัญหาอย่างเดียว คือห้องนี้แม่งโคตรอับ โคตรเก่า และโคตรไม่น่าอยู่เลย ถึงจะมีเงินแค่ไหน บ้านทำธุรกิจรวยยังไง ก็ไม่อาจฝืนกฎของมหาลัยได้อยู่ดี เอาเถอะน่า นัททีอย่าบ่นเยอะเลย เดี๋ยวเจ้าที่เจ้าทางเขาไม่เอ็นดูเราเอานะ แม่พูดเตือนผมไว้ ไอ้เรื่องผีๆสางๆอะไรนี่ ผมคิดว่ามันไร้สาระสิ้นดี ถ้าเจ้าที่เจ้าทางมีจริง คงไม่ปล่อยให้ห้องสภาพทุเรศแบบนี้หรอก ครับครับ แต่ผมก็ตอบแม่ไปแบบนั้น เพื่อตัดความรำคาญ แม่ชอบพูดชอบบ่นบอกอะไรไปเรื่อย ลูกอย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตา แล้วก็บอกเจ้าห้องด้วยนะ ว่าลูกเข้ามาเพื่อเรียนหาความรู้ ไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไร แล้วก็อย่าลืมไหว้หิ้งพระด้วยนะ ผมบอกแล้วว่า ผมไม่เชื่ออะไรแบบนี้หรอก ยิ่งเรื่องศาสนา ผมว่ามันเลอะเทอะ ไหว้พระไปแล้วจะได้อะไร ก็แค่รูปปั้นไม่ใช่หรือไง ได้ครับ ไว้ผมจะโทรหาอีกทีแล้วกันนะครับ ผมกดวางสาย ก่อนที่แม่จะให้ผมทำอะไรที่มันไร้สาระไปมากกว่านี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ผมทิ้งตัวลงนอนบนเตียงอย่างเหนื่อยล้า จากการจัดห้องและทำความสะอาดเป็นเวลานาน การทำงานบ้านไม่ใช่ทางของผมเลยสักนิด แต่เมื่อผมปิดไฟและปิดตาลง ห้องมันเงียบจนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ห้องข้างๆผมยังไม่ย้ายกันมาหรือไงนะ นี่มันก็ดึกแล้ว ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่ เลิกคิดมากและนอนหลับดีกว่า เวลาตีสอง ผมลืมตาขึ้นมาอย่างหงุดหงิด เพราะโทรศัพท์เจ้ากรรมมันสั่นไม่ยอมหยุด ใครกันที่ส่งข้อความมาดึกดื่นขนาดนี้ เมื่อเปิดดูก็พบว่ามันเป็นแจ้งเตือนของไลน์กลุ่มตึก บี ทู ที่ทุกคนเอาไว้คุยกันเวลามีเรื่องอะไร เน็ตดับ น้ำไม่ไหล ไฟไหม้ จะได้มีที่แจ้ง แต่การแจ้งเตือนนี้มันไม่ใช่เน็ตดับ หรือว่าน้ำไม่ไหล น้ำฟ้า ห้อง สี่ศูนย์สี่ รบกวนช่วยเบาเสียงคุยลงหน่อยได้ไหมคะ นี่ตีสองแล้ว จะปาร์ตี้อะไรตั้งแต่ยังไม่เปิดเรียนไม่ทราบ อาทิตย์ ใช่ครับ ผมก็ได้ยินมาสักพักแล้ว รบกวนคนอื่นเขานะครับ คุณห้อง สี่ศูนย์สี่ ห้อง สี่ศูนย์สี่ งั้นเหรอ มันห้องของผมไม่ใช่หรือไง นาที ขอโทษนะครับ เสียงมาจากห้องอื่นหรือเปล่า ผมอยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ ผมนอนไปตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวด้วย หลังจากที่ผมตอบไป ข้อความก็ขึ้นแค่อ่านเท่านั้น ไม่มีการตอบกลับใดๆต่อจากนี้ ผมคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่ได้ยินอะไรเลย วันที่สอง วันนี้ของมาส่งครบทั้งหมดแล้ว แต่ผมมองเจ้าตู้เย็นเครื่องเก่าแก่นี้มาสักพัก ไม่ว่าจะเสียบมันไว้นานแค่ไหน ก็ไม่เย็นสักที ผมกำลังคิดอยู่ว่า ระหว่างซื้อมันใหม่ซะ กับเอามันไปซ่อมอย่างไหนมันจะคุ้มกว่ากัน แต่ดูจากสภาพแล้ว ซื้อใหม่คงจะง่ายกว่าเยอะเลย ผมไม่รอช้า รีบกดเข้าแอปสีส้ม ก่อนที่จะดูตู้เย็นที่ถูกใจ และกดสั่งซื้อมันเลยทันที ยางมันหมดสภาพแล้วหรือยังไงกัน ผมพยายามที่จะปิดมันอยู่หลายครั้ง แต่มันก็ไม่สนิทเสียที งั้นผมก็ปล่อยมันไว้แบบนี้ก็แล้วกัน ผมเข้านอนในเวลาไม่ต่างจากเดิมนัก และหวังว่าวันนี้จะไม่มีแชทส่งมารบกวนการนอนของผมอีกล่ะ ผมลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ปิดมันลงได้ไม่นาน มองหาต้นตอของเสียง เมื่อกี้มันดังมาจากตู้เย็นใช่ไหมนะ เก่าแล้วก็แบบนี้แหละ ยางก็หมดประสิทธิภาพ บ้าชะมัด ในขณะที่ผมกำลังลุกไปปิดมัน ผมก็เห็นอะไรบางอย่าง สีดำกำลังออกมาจากตู้เย็น ผมขยี้ตาอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่านี่ไม่ใช่ความฝันหรือภาพหลอนของผม แต่แล้วพอมองดีๆอีกที มันก็หายไป ในช่วงนี้สายตาผมย่ำแย่ชะมัด ต้องรีบนอนหน่อยแล้ว วันที่สาม วันนี้ผมว่าจะหาคนมายกตู้เย็นบ้านนี้ไปขาย คงจะได้ราคาสักหน่อยนั่นแหละ ครับครับ ชั้นสี่ห้องสี่ศูนย์สี่ครับ ผมรับสายคนที่จะมายกของ ก่อนที่จะออกไปรอเขาที่หน้าประตู แต่จังหวะที่ผมหมุนตัวกำลังจะออกจากห้อง ก็เห็นเหมือนคนชะโงกหน้าออกมา มองผมจากในห้อง ผมยืนนิ่งไปสักพัก เหมือนโดนไฟช็อตเข้าอย่างจัง เมื่อกี้ผมไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ และผมก็เริ่มคิดแล้วว่า ที่ผมเห็นเมื่อคืนคงไม่ได้ตาฝาดไปเองเหมือนกัน คุณนาทีใช่ไหมครับ เสียงของพี่ยกของทำให้สติที่หลุดลอยของผมเมื่อกี้ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว อ๋อครับครับ ยกข้างในเลยครับพี่ ผมตอบเขาไปก่อนที่จะพาเขาเข้าไปในห้อง ตู้นี้หรอครับที่จะให้ยกไปขาย พี่คนยกของเดินเข้าไปในห้อง ยังไม่ทันถึงตู้เย็นด้วยซ้ำ เขาก็หยุดเดินและถามผม ใช่ครับ ผมรู้ว่าสภาพมันไม่ค่อยดีนัก แต่ว่าถ้าเอาไปซ่อมใหม่ก็น่าจะพอขายได้อยู่นะครับพี่ พี่ผู้ชายคนนั้นนิ่งไปสักพัก ก่อนที่เขาจะหมุนตัวเดินกลับออกนอกห้องไป ทิ้งผมยืนงงอยู่ในห้องนี้คนเดียว เออพี่ครับ แล้วตู้เย็นผมล่ะครับ ขายไม่ได้หรอกครับน้อง อย่าพยายามเลย พี่รู้ว่าน้องน่าจะติดต่อมาหลายเจ้าแล้ว ตอนแรกพี่คิดว่าคงไม่ใช่ตู้นี้ แต่หลังจากนี้พี่จะจำไว้ว่าห้องสี่ศูนย์สี่ พี่เขาพูดจบก็เดินออกไปจากผมและไม่กลับมาอีก ผมยืนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่เข้าใจต้นสายปลายเหตุแบบสุดๆ มันคงเก่าแบบเกินจะเยียวยา แต่ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะบอกกันหน่อยสิ ไม่น่าเดินออกไปเฉยๆแบบนี้เลย พอตกกลางคืน ผมก็เข้านอนเวลาเดิมทุกวัน ด้วยความที่ไม่ได้มีเพื่อน หรือว่ามีสาวให้ติดที่ไหน วันๆ ผมก็คงจะได้อยู่แต่ห้องแบบนี้แหละ เสียงข้อความจากโทรศัพท์บนหัวนอนของผมดังขึ้น ผมจึงรีบหยิบมันขึ้นมาดูในทันที ใครกันนะที่จะส่งข้อความมาดึกดื่นป่านนี้อีก น้ำฟ้า คุณเจ้าของห้อง สี่ศูนย์สี่ ใช่ไหมคะ เห็นในไลน์กลุ่ม นาที ใช่ครับผมเอง มีเรื่องอะไรหรือเปล่า น้ำฟ้า คือตอนช่วงตีสองของทุกคืน เราจะได้ยินเสียงห้องของคุณดังตลอดเลยค่ะ ไม่ทราบว่าคุณอยู่คนเดียวจริงหรอคะ ผมลุกขึ้นนั่งบนเตียงตอบแชทไลน์จากบุคคลปริศนา ที่ส่งข้อความมาหาผมในตอนกลางคืน เอาอีกแล้วเหรอ มีคนได้ยินเสียงดังจากห้องผมอีกแล้วงั้นเหรอ นาที ครับ ผมอยู่คนเดียวจริงๆ ไม่ได้มีเพื่อนหรือว่าคนอื่นอยู่ด้วยเลยครับ แล้วก็ไม่ได้คุยโทรศัพท์กับใครด้วย ในห้องนี้มีแค่ผมคนเดียวแน่นอนครับ น้ำฟ้า งั้นคุณอัดคลิปตอนนอนไว้ให้ได้ไหมคะ ฉันเกรงว่าจะมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นตอนที่คุณหลับไปแล้วหรือเปล่า คุณก็นอนไวอยู่นี่คะ จากที่อ่านดูในแชท พอผมได้อ่านแชทที่คุณน้ำฟ้าได้พิมพ์มาแล้ว มันก็น่าจะเป็นวิธีการที่ดีอยู่นะ ในเมื่อผมไม่ได้ต้องใช้โทรศัพท์ทำอะไรอยู่แล้ว ลองดูหน่อยก็ไม่น่าเสียหายอะไร นาที ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะลองทำตามที่คุณบอกดูนะครับ เมื่อพิมพ์ตอบข้อความสุดท้ายไป ผมก็กดเข้ากล้องเตรียมบันทึกภาพทันที หวังว่าการกระทำแบบนี้ มันจะช่วยไขข้อสงสัยของผมได้บ้าง วันที่สี่ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นมาพร้อมพบว่าโทรศัพท์ของผมได้ดับไปแล้ว อาจจะเพราะช่วงถ่ายวิดีโอมันมากเกินจนแบตโทรศัพท์ของผมมันหมด ผมจึงรีบนำมันไปชาร์จ เตรียมดูคลิปที่ผมถ่ายเอาไว้ ไหนๆก็ต้องรอแล้ว ผมก็ใช้เวลาช่วงนี้ในการไปอาบน้ำเตรียมตัวเองสักหน่อย เมื่อผมออกจากห้องน้ำ จู่ๆคอมพิวเตอร์ที่โต๊ะของผม มันก็ถูกเปิดทิ้งไว้ โดยผมไม่ได้เป็นคนเปิดมันด้วยซ้ำ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ด้วยจริงงั้นหรอ ผมเดินไปที่หน้าคอมอย่างสงสัยขั้นสุด และจู่ๆกล้องของคอมก็เด้งขึ้นมาเองในทันที หน้าจอของผมตอนนี้เป็นภาพผมที่ยืนจ้องคอมพิวเตอร์ของผมอยู่ ระบบมันคงจะรวนใช่ไหมล่ะ เสียงข้อความของโทรศัพท์ผมดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันถูกส่งมาโดยบุคคลปริศนาอีกคน แอบถ่ายคนอื่นสนุกไหมล่ะ แอบถ่ายบ้าแอบถ่ายบออะไรกันวะ ผมหลุดสบถออกมาอย่างหัวเสีย ผมยังไม่ได้ไปทำอะไรใครเลยแท้ๆ ใครมันเล่นกับผมแบบนี้ ผมตัดสินใจเดินลงไปหาผู้ดูแลของหออย่างโกรธเคือง ในเมื่อชีวิตของผมไม่ได้มีคนอื่นนอกจากแม่กับพ่อแล้ว ข้อมูลส่วนตัวบุคคลของผม ก็น่าจะหลุดไปจากเอกสารที่ใช้ตอนเช่าหอนี่แหละ ขอโทษนะครับ แต่หอนี้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยของผู้เช่ายังไง ทำไมข้อมูลส่วนบุคคลของผมถึงได้หลุดออกไปแบบนี้ เออ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหรอคะ พี่ที่ดูแลลูกสาวและต่างออกไปจากคนที่ให้กุญแจห้องผมวันแรกที่ผมย้ายเข้า แต่ก็คงจะมีหลายคนนั่นแหละ มันไม่ได้มีตึกเดียวสักหน่อยนี่ เบอร์มือถือของผมหลุดออกไปได้ยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ถึงได้มาถามพี่อยู่นี่ไง น้องอยู่ห้องอะไรคะ ห้อง สี่ศูนย์สี่ ครับ พี่ผู้ดูแลของห้อง อึ้งไปหลังจากที่ผมพูดเลขห้อง แต่ผมไม่สนใจ ตอนนี้ผมสนใจแค่ใครที่ได้ข้อมูลของผมไปบ้าง ถึงได้มีการกลั่นแกล้งผมแบบนี้ น้องชื่ออะไรคะ รัฐนันครับ จริงๆน้องรัฐนันย้ายมาวันที่ ยี่สิบ ไม่ใช่หรอคะ ตามที่แจ้งไว้ แล้วก็ห้องของน้องเป็น แปดศูนย์สาม นะคะ ไม่ใช่ สี่ศูนย์สี่ น้องได้กุญแจห้องมาจากใครคะ ผมย้ายเข้ามาก่อนเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วครับ แล้วก็มีป้าแก่ๆ แกเป็นคนเอากุญแจให้ผมเองกับมือด้วยซ้ำ มันจะเกิดการผิดพลาดได้ยังไงกันครับ ที่นี่มีพี่คนเดียวนะคะ ที่อยู่ประจำตรงนี้ เอาเป็นว่าน้องรีบออกมาจากห้องนั้นดีกว่านะคะ ย้ายของเสร็จแล้ว ให้รีบเอากุญแจห้องมาคืนพี่ให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ พี่ผู้ดูแล รีบพูดอย่างร้อนรนแปลกๆ ผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ พี่พูดมาเลยดีกว่าครับ ว่ามันมีเรื่องอะไร ทำไมผมต้องรีบย้ายออกขนาดนั้น แล้วเรื่องเบอร์มือถือผมที่หลุดออกไป พี่ยังไม่เคลียร์เลยนะครับ น้องตั้งใจฟังพี่ดีๆนะคะ ก่อนที่พี่จะย้ายมาอยู่ตึกนี้ เจ้าของห้องที่น้องอยู่ตอนนี้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในห้องนั้น เจ้าของห้องเก่าเป็นนักศึกษาปีหนึ่งเหมือนกับน้อง แต่วันนั้นมีปาร์ตี้กันในห้อง และไม่รู้ยังไงหลายวันต่อมา มีคนได้กลิ่นเหม็นเน่า ลอยคลุ้งออกมาที่ทางเดินชั้นนั้น จนคนมาแจ้ง พอเปิดห้องดู สภาพห้องก็ดูเหมือนห้องทั่วไป แต่ทว่าศพของผู้หญิงคนนั้นถูกยัดไว้ในตู้เย็นในห้องนั้น เจ้าหน้าที่เล่าต่อว่าคราบน้ำเหลืองไหลออกมาจากตู้เย็นเลอะเต็มพื้นไปหมด หลังจากนั้นห้องก็ถูกปิดตาย ทางมหาลัยก็ไม่ได้ให้ใครเข้าไปยุ่งหรืออยู่ห้องนั้นอีกเลย จนน้องมาแจ้งพี่แบบนี้ พี่ได้ยินพี่ถึงตกใจมากกับสิ่งที่น้องพูด ผมได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้า รีบวิ่งกลับขึ้นไปบนห้อง และเก็บของออกมาอย่างไวที่สุด นี่มันบ้าชะมัด อยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้ แล้วทำไมต้องเป็นผมด้วยวะ ที่ต้องมาซวยเจอแต่เรื่องอะไรแบบนี้ ตกเย็นวันนั้น ผมก็ย้ายของขึ้นอยู่ห้อง แปดศูนย์สาม ได้สำเร็จ แต่ผมนึกได้ว่ายังมีคลิปในโทรศัพท์ที่ยังไม่ได้เปิดดู ก็รีบหยิบมันออกมาทันที ไหนวะ จะเจออะไรบ้างในคลิป คงจะไม่มีอะไรแบบที่ผมคิดหรอกใช่ไหม ผมเลื่อนดูคลิปไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาตีสอง ที่ดูเหมือนจะเป็นเวลาใกล้จบคลิปแล้ว ตู้เย็นตู้นั้น มันค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ พร้อมกับมีใครออกมายืนอยู่หน้าตู้เย็น และจ้องไปทางผมที่นอนอยู่บนเตียง และคลิปก็จบลง ผมอึ้งไปเลยกับภาพที่เห็น แต่มันก็จบเพียงเท่านั้น ผมถอนหายใจอย่างโล่งอกที่อย่างน้อย ผมก็ไม่ได้อยู่ห้องนั้นต่อ ดีจริงๆที่ไปแจ้งผู้ดูแลหอ ทีนี้คงนอนได้อย่างไม่ต้องกังวลอะไรสักที เวลาตีสองครึ่ง น้ำฟ้า ห้อง แปดศูนย์สาม จะมาลากโต๊ะอะไรตอนนี้คะ รู้ไหมว่าคนกำลังจะหลับจะนอน อาทิตย์ ใช่ครับ ผมก็ได้ยินเหมือนกัน ทีแรกก็ห้อง สี่ศูนย์สี่ ตอนนี้ห้อง แปดศูนย์สาม รบกวนไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นด้วยนะครับ ผมเปิดแชทอ่านไลน์อย่างหงุดงง จะมีเสียงลากโต๊ะได้ยังไง ในเมื่อผมไม่ได้ทำอะไรเลย เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องที่ผมย้ายไปอยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ กับห้อง แปดศูนย์สาม ดังไปทั่วตึก พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ โทรมาแจ้งว่า ให้เอากุญแจมาเปลี่ยนห้องด่วน เพราะห้อง แปดศูนย์สาม ที่ผมย้ายมาอยู่ เป็นห้องของคนที่ลงมือทำร้ายเจ้าของห้อง สี่ศูนย์สี่ จนเสียชีวิต และตัวเองก็ไปผูกคอตายหนีความผิดที่ห้อง แปดศูนย์สาม สรุปแล้วผมต้องโดนหลอกไปถึงเมื่อไหร่ และการที่ผมได้เข้ามาอยู่ที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ เป็นการรื้อเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้ว ให้กลับมามีคนสนใจอีกครั้ง และผมเชื่อว่าการที่เจ้าของห้อง สี่ศูนย์สี่ พยายามจะบอกอะไรสักอย่างกับผมแบบนี้ แสดงว่าคนที่ลงมือไม่น่ามีแค่คนเดียว และที่สำคัญ ผู้ดูแลหอ บี ทู เป็นผู้ชาย